สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ เคารพรักทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับ ตรีภัทท์การ์เด้น หลังจาก บริเฮ็ดคลิปโดนนะครับพอดี มีงานหลายครับงานประจำ วันนี้สิพามาชมสวนนะครับพอดี เป็นช่วงกำลังทำสาวอยู่ครับ เรื่องจากเข้า ตัดกิ่งพันธุ์ที่ทาบออกเกือบเบิดสวนแล้ว นะครับ ฝรั่งเขากำลังแตกยอด ออกมาใหม่สวยเลย นะครับ บางส่วนกิ่งทาบก็ยังเหลืออยู่ นะครับยังเหลือ ยังเหลือเนี่ยอยู่ก็กำลังเคลียร์สวนอยู่ครับตอนนี้ สวนกับว่าท่าน ทำความสะอาดดีไปใด นะครับบางกิ่งก็เหลืออยู่บางกิ่งก็กำลังตัดก็มี นะครับ ตัวนี้ว่าท่าน หายาอย่างนะครับหมด หลายแห้งช่วงนี้ กับฤดูฝนนะครับช่วงนี้สูกับหญ้าแห้ง สูกับหญ้าแห้งเนี่ยคนงานเขามาตัดหญ้าให้ นะครับนี่ครับกำลังทำสาว นะครับแต่เขาตัด ตัดดอกแล้วเขาก็จะแตกออกไหมด้านข้าง แบบนี้ครับ เห็นไหม ตัดกิ่งออกไปแล้ว ตัดกิ่งที่เขาทาบแล้วเขาก็จะแตกออกมาไหมสวยเลย ประมาณนี้ครับเขาก็ได้ทรงพุ่ม ผมจะจัดทรงพุ่มตัวนี้นี่ให้ทรงพุ่ม ยกตัวอย่างต้นนี้ครับทรงพุ่มผมจะจัด ให้ตัดประมาณสูงระดับเอวเอ้าพอดีเวลามันแตกยอดออกมา คันเฮาตัดอีกรอบนึงเขาแตกออกมาก็จะมีดอก พร้อมเลย กับจัดทรงพุ่ม บ่ให้เขาสูงขึ้นไปแห้งนะครับจัดระดับเอว อย่างสูงอีหลีกับระดับหน้าอกเฮา นะครับเพื่อเฮา เก็บผลผลิตนะครับในภายภาคหน้า เห็ดลูกเห็ดหน่วยหรือเห็ดหยัง ข้างหน้าอันนี้ก็มีติดลูกเนี่ยแล้วแต่ว่าส่วนหลายผมสิเด็ดออกครับลูกส่วนหลายผมสิเด็ดออก นะครับอันนี้ก็เป็นดอกแล้ว นะครับ ติดลูกเห็นแล้ว นะครับ มีลูกมีดอกนี่แหละ เขาแตกออกมาก็จะพร้อมดอก นะครับขันกิ่งไหนว่ามีดอกเขาเด็ดอีกรอบหนึ่งครับเขาจะแตกออกมาพร้อมดอกเลย เนาะอันนี้เป็นเทคนิคอีกเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปต่อไปแต่ว่าเป็นคลิปนี้เป็นคลิปทำสาวฝรั่ง นะครับเป็นการตัด แต่งกิ่ง แล้วก็เฮากิ่งเฮาก็บ่ได้ตัดทิ่มไปแต่ว่าเฮาก็ เป็นการตัดไปขายเลยโดยการถาบกิ่งออก มันก็จะลงตัวพอดีในการทำสาว นะครับตอนนี้ก็ทยอยตัดไปเรื่อยครับทยอยตัดไปเรื่อยครับหญ้าก็ท่านตัดสูก็หญ้าแห้งครับช่วงนี้ หญ้าหกแห้ง นะครับบางส่วนก็กำลังตัดไปมันนี่ให้คน ทีมงานมาตัด นะครับอันนี้จะเป็นกิ่ง ลงเหลือชุดสุดท้ายนะครับเนาะ ประมาณอยู่ สองร้อย สองร้อย สามร้อยกิ่งเลยครับบ่แน่ใจนะครับสูงประมาณ อันนี้สวยเลยครับผม นะครับสูงประมาณอ่า นะครับ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเซน นะครับเจ็ดสิบ แปดสิบเซนนี่นะครับ เหลืออยู่ประมาณเกือบสามร้อยกิ่ง นะครับ สิขายอยู่ร้อยร้อยหนึ่งครับช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับ จัดโปรโมชั่นร้อยหนึ่ง ถ้าพี่น้องสนใจ ทั่วไปกับทางเฟซขายทั่วไปสิขายอยู่ร้อยสามสิบบาทครับใส่นี่ ร้อยสามสิบ ความสูงประมาณแปดสิบ เจ็ดหกเอ่อเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตร นะครับ คาดว่า มี จอดจองเข้ามาแน่แล้วนะครับเกือบ หกสิบเจ็ดสิบ กิ่งแล้ว ถ้าพี่น้องสนใจก็ทักไปทางเพจ Facebook ตรีภัทท์การ์เด้นได้ครับ พิมพ์ว่าตรีภัทท์การ์เด้น ขึ้นก็คอยไปทัก หรือว่าโทรมาก็ได้ครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด แปดครับ อ่าบอกว่า ติดตามติดตามมาจากช่อง YouTube ก็จะได้ราคาร้อยหนึ่งครับผมถ้าขายผมผมขายทั่วไปขายอยู่ ร้อย สามสิบบาทครับร้อยสามสิบบาท แต่ว่าบอกว่าถ้ามาจากติดตามมาจากช่อง YouTube ผม สิลดให้ตัวละร้อยครับผมอันนี้ค่าส่งต่างหากนะครับเนาะค่าส่งต่างหาก จะค่อยโทรมาคุยกันครับผม อ่าต้นนี้สวยครับต้นนี้สวย สวยทุกต้นครับผม อ่ากำลัง แตกออกมานะครับต้นนี้กำลังแตกพอดี นะครับ แตกสวยเลย กิ่งกำลัง เดี๋ยวเราจะค่อยจัด รูปแบบเอาครับ กิ่งไหนว่าแข็งแรงเราก็จะค่อยตัดออกตัดแต่งออกได้ สิประมาณนี้ครับการทำสาวฝรั่ง เอ่อข้อสำคัญคือเราเราต้อง คิดว่าเราสิใช้งานหรือว่าเราสิ เอ่อตัดเพื่อเรา เขาเรียกว่าเพื่อความสะดวกเขานำว่าเรา เสียวสูงส่ำใดนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าสูง ระดับเอวเรานี่กำลังดี นะครับสูงระดับเอวเราสูงระดับเอวส่ำใดก็สิประมาณเมตร เมตร ยี่สิบประมาณนี้ครับเมตรยี่สิบสามสิบ เมตรยี่สิบสามสิบประมาณนี้ หมายถึงว่ากิ่งหลักๆเขานะครับกิ่งใหญ่ๆเขาตัว ตัวกิ่งหลักเขานี่มันจึง เวลามันถ้ากิ่งหลักแข็งแรงแล้ว นะครับเวลามันมีลูกในอนาคตเนี่ย เขาก็จะประหยัดเรื่องการค้ำการอย่างนั้นเขาบ่ต้องใส่ไม้ค้ำ พอกิ่งหลักเขาสิ มีความแข็งแรงอยู่แล้วเขาก็สิประหยัดไม้ค้ำไปอีก หลายเติบนะครับ <coughs> อ่านี่มีต้นหนึ่งอันนี้มีมีหน่วย มีหน่วยข้างอยู่มันดิสิพามาซิมครับผมว่ามันเป็น ใส่แดงแท้วะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาต หามีดก่อนแป๊บนึงครับ ครับได้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้ห่อไว้ ห่อไว้ถ้าซีมครับผม พี่น้องในเบิ้งว่ามัน แดงแผลบ่ นะครับโอ้ลูกนี้ลูกใหญ่แล้วครับ หน่วยใหญ่แห้งเป็นช่วงนี้ฝรั่งฤดูฝนครับ โอ้ ใจแห้งเออแล้วเขามาพาเลยเนาะ พาเลยครับ หนึ่งสอง โอ้ครับ แดงสวยเลย นะครับหงเป่าสือแท้แน่นอนครับผม นะครับ เดี๋ยวชิมกัน อืม หวานครับพี่น้อง หวานนำอมเปรี้ยว แซ่บครับ สีสวย หวานดีครับ เอาขออนุญาตครับ ขนาดหนาฝนครับยังหวานอยู่ ถือว่าโอเคครับ รสชาติใส่ได้เลยอันนี้จะเป็นดิน ดินเหนียวครับผมแปลงนี่เป็นดินเหนียวผสมดินทรายนิดนึงแต่ว่าส่วนหลายจะเป็นดินเหนียว นะครับผมว่าดินเหนียวแหละครับเห็ดให้หวานหวานได้ นะครับ นี่ผมบ่ได้บ่ได้บำรุงเลยบ่ได้ให้ยาบ่ได้ฮอร์โมน เกือบสองเดือนแล้วครับเพราะว่า ติดงานอยู่โรงเรียน เหมือนกำลังปิดเทอมพอดีครับผม มีเวลาว่างเข้าสวน อ่ะครับพี่น้องสนใจ กิ่งพันธุ์นะครับอ่าทักได้ครับอยู่ทางเฟซ พิมพ์ว่าตรีภัทท์การ์เด้นครับเป็นเพจของเฮาเองนะครับ บอกว่ามาจากติดตามมาจาก YouTube เดี๋ยวสิลดราคาให้ตัวละร้อยนะครับผมสูง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตร นะครับเฮามี ประกันต้นให้พร้อมครับเจ็ดมือถ้า ได้รับแล้วมีอาการ เหี่ยวๆก็ ทักมาได้ครับขาตาตายเขาจะเคลมให้ฟรี นะครับ อยู่ บุรีรัมย์สุรินทร์ โคราช ศรีสะเกษร้อยเอ็ดสารคามเนี่ยเฮาถ้าเอาหลายร้อยต้นขึ้นไปเฮาส่งฟรีให้ นะครับอาจจะมีขอค่าน้ำมันเดินทางนิดนึง นะครับโอเคครับวันนี้ อ่าพอแค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับผม